เอาล่ะหลังจากที่ครั้งที่แล้วนะเธอใช้ผลเสียงไปในครั้งนี้เรามาเปลี่ยนผลกันดีกว่าอ้วน
เอาจี
ได้ซึ่งผลในครั้งนี้นะเธอมันจะเป็นผลทีเล็กเป็นผลไดโนเสาร์บอกเลยว่าโคตรเท่เธอต้องลองดูเริ่มกันเลยดีกว่าเรามา trade ผลกันดีกว่านะเธอเขามีผลไดโนเสาร์อยู่ในตัวด้วยมาเร็ว come on come on โอเคนะถ้าพร้อมมาแล้วนะครับผมที่จะให้น้ำฟ้าได้ผลไดโนเสาร์เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วไปรับชมคลิปกันเลยดีกว่า
ไหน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 
let's go เฮ้ยนี่มันลา Lawa Bux มาพร้อมกับการกด game pass สุดคุ้มและระบบฟาร์มเกมสุดเฟี้ยว มีทั้ง Blox Fruits คิงสังกะสีและ All Star แบบได้ของเร็วเกิน และยังมีระบบขาย Robux แบบ ID Pass รหัสต้องอายุ 14 วันขึ้นไปนะเจ๊ลิงก์ Lawa Bux อยู่ใต้ล่างคลิป โอเคมาเริ่ม trade เธอนั่งโต๊ะอ่ะมึงนั่งโต๊ะไหนโอเครอบนี้กูจะไม่นั่งก่อนเว้ยกูจะให้มึงนั่งก่อน
<laughs> มึงนั่งก่อนดี
ไม่มึงกูนั่งก่อนมึงก็ไม่นั่งตามกู
เอา
ให้มันครบสักล้านกว่าๆก็ได้เธอหรือว่า2 ล้านก็ได้นะที่ไม่ใช่ผลเชียเนี่ย
เอาเราจะเอาอะไร
เอาเป็นผลดูก่อนมันมีผลอะไรเอาผล portal ก็ได้เธอมี portal เปล่าโอเคเราก็เริ่ม trade ได้เลยอุ้ยกด ready พร้อมกันด้วยว้าวเกินไปหรือเปล่า
เอ๊ะ
ใจตรงกันนะครับเนี่ยหนึ่ง
จริงดิ
ตอนนี้ใจไม่ตรงกันแล้ว
<laughs> รอบนี้เขาจะไม่แกล้งเธอละ
จริงเปล่า เสียงเมาส์คลิกดังมากอะเอาจริงๆ
ไม่ไม่ไม่เขาไม่ได้กดมันกดเอง
เสียงเมาส์คลิกแบบแตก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 
ไม่ใช่ไม่ใช่เขากดเอ้ยไม่ไม่มัน กดเอง
ขี้โม้เหลือเกินเธอเลิกเล่นน่ะมุกซ้ำมุกซ้ำ
เออรู้แล้ว
มุกมันซ้ำแล้ว
รู้แล้ว
กูย้ายโต๊ะเลยก็มานั่งโต๊ะเดียวกับกู
เร็วเลยอย่าลีลาพี
มานั่งโต๊ะเดียวกับกู
คเร็วเดี๋ยวคลิปมันน่าเบื่อ ไอ้พีค
กดดีตัวเองจะยกเลิกทำไมเมื่อกี้เขาก็ขึ้นอยู่ว่า
กดแล้ว
ready เขาขึ้น ready อยู่คนเดียว
กูก็ขึ้น มึงก็แหละ
โอเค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 แล้วอย่างไรอย่างนั้นเธอหยิบออกมาเลยผลทีเล็ก
ทาดา
แหมผลทีเล็กกินเลยเด้อเว้ยกินเลย
งาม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 
โคตรอร่อยเรียบร้อยเธอมีหางแล้ว
อะไรอ่ะโอ้ยตลกอ่ะ
เป็นทีเล็กไง เป็นทีเล็กเป็นทีเล็ก ally เธอรับ ally กันว่าก่อนแล้วมึงจะเดินติดกำแพงทำไมอ่ะ
<laughs>
แอบเลยเหรอแบบ เขินหางตัวเองรับไม่ได้
อายอ่ะ
หางอะไรครับเนี่ยนี่นี่นี่เธอมาโชว์ skill แรกกันก่อนแล้วผลนี้นะเขามีผลถาวรด้วยเธอเขาสามารถใช้ผลถาวรร่วมกับเธอได้เดี๋ยวเขาโชว์เดี๋ยวเขาโชว์แล้วเขาแบบมาร์เต็มแล้วด้วยไงเธอใช้ skill ตีธรรมดาได้นะมันมี skill ตีธรรมดาอยู่
จริงเหรอ
จริงนั่นแหละ
เฮ้ย
แง่ฟาร์มง่ายใช้ตีเลย
อะ
เพิ่มมาร์
ยอดนึกว่าจะ
นี่เดี๋ยวเขาช่วยดูด
อะไรเงี้ย
เขาตีให้แล้วอ้วนเอาหนีกันเห็น
เฮ้ย
<laughs>
อีแก่
นี่ไงก็อุตส่าห์ตีให้เนี่ยแลกกันเนี่ยมันมีตัวหนึ่งนะหลุดอยู่ตรงนี้อยู่ตีเร็วตีเร็วเนี่ยตัวนี้มันล่อให้แล้วทำไมไม่เห็นสนใจตัวที่เขาอุตส่าห์
Baba Booey.
ไหนล่ะมองไม่เห็นมองไม่เห็นไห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 นมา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 
ตีเลือดน้อยไว้ให้เลย อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่น่ะมึงก็ไม่ตี
อันนี้เหรอ ไหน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 
น้ำกูมาสิเนี่ยกูเอาตีไว้ให้เนี่ย ตอนนี้มาเท่าไหร่แล้วเธอมี skill X ยังเขาว่าเธอน่าจะมีแล้วล่ะเออ skill C เธอก็น่าจะมีแล้วด้วยเนาะใช่ไหมอย่ามามุบมิบ
ยังมีแค่ X
ตีเฮ้ยไม่จะเป็นไปไม่ได้ไงอ่ะ
มี C แล้วมี
skill C มันแค่ 100 เองอะนะ
C แล้วมี C แล้ว นี่ไงเพิ่งมีเพิ่งมี
นั่นแหละนั่นแหละ เรามาตีบอสกันดีกว่าเธอซึ่งอย่างแรกนะเดี๋ยวเราจะทำการเสกบอสก่อนเธออยู่ไหนวะ นี่มาเดี๋ยวเขาทำการซื้อบอสราคา50 Robux จัดไปเย้บอสเกิดเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวจะเอาบอสตัวนี้เป็นตัวแรกเลยนะเพราะมันอยู่ใกล้สุดๆมาตีเร็ว come on ฮ่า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 ช่วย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 เอ้ยเฮ้ยแม่งไม่ทันได้โจมตีเธออ่ะเฮ้ยเดือดจัดอุ้ยคนเดียวยังไหว
<laughs>
เป็นผลที่ค่อนข้างดีเลยว่าเธอ
สู้หมาน้อยของเขาไม่ได้
พูดดังๆดิ
สู้หมาน้อยของเขาไม่ได้
พูดทีเหมือนแบบว่าพูดเหมือนกระซิบก็ให้ใครฟัง
ไม่ใช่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 
นี่เขาแปลงร่างได้ด้วย เวอร์ชั่นแปลงร่างได้น้อง
เช ด
นี่เดี๋ยวเขากัดขย้ำคอ คนนี้ฟาร์มง่ายเพราะว่ามันแบบแค่300มาร์เองแป๊บเดียวเดี๋ยวเธอก็ฟาร์มได้
แพงโอ้ย
เฮ้ยมันอยู่ตรงมุมมาดีแล้วเธอเราจะได้สาด skill แล้วก็โดนมันไง
โอ้ย
สวยครับรอบนี้ขี่หลังเขาได้นะเธอ
จริงเหรอ
ล้อเล่น
โอ้ย
<laughs>
เราจะพูดทำไม
เฮ้ยแต่ว่านะเดี๋ยวเขาจะแบบเอาผลคิซึเนะมาให้เธอเล่นผลนั้นไปส่วนเขาจะเล่นผลคิซึเนะเพื่อให้เธอขี่หลังเขาได้แต่ว่าตอนนี้ต้องเก็บก่อนเอาว่าเดี๋ยวเอาผล
โอ้ ย
portal มาแล้วเดี๋ยวเราจะไปกันดีกว่า
ชอบ
let's go โอเคบอส Beautiful Pirate เลยเธอรอบนี้เนี่ยเราจะไม่เอา Beautiful Pirate เอาไว้ทีหลังสุดแต่ว่าเราจะเอามาเป็นบอสตัวที่2เลยโหดปะล่ะโหดที่สุดแล้วโหดที่สุดในโลกเลยคิซึเนะมาแล้ว ผลสุดสวยเธออยากเล่นนะดิ รู้เลยว่าชอบมันเป็นผลที่เธอรักไงนี่คือผลที่เธอรักที่สุดแล้ว
แต่เธอมาบังคับให้เขาเล่นแต่ผลอะไรก็ไม่รู้
<laughs> เอาก็เธอไม่เคยเล่นไงถ้าเธอเคยเล่นผลที่เธอเคยเล่นแล้วมันจะสนุกอะไรวะ
ความนั้นโคลุ้นเล่า สนุกไงก็ชอบไง
มีเหตุผลเธอจะตายหรือเปล่าเฮ้ยเลือดยังเต็มอยู่เลยอ่ะตึงยังวะรอบนี้เขาให้เธอไปบวกเลยไปเลยจัดการมัน
ไหนเนี่ย
อ้าวชิบหายแล้วเธอมันติดอยู่ในซอกเนี่ยแล้วเธอก็หลุดเข้ามาด้วย <laughs> อ้าวมึงขี่กูตอนไหนอะ
พีบอะไรเนี่ย
เชี่ยโดนขังอยู่ในที่แคบอะเธอชิบหายละ
โอ๊ย
รีบฆ่ามัน
อึดอัด
รีบฆ่ามัน
อึดอัด
เดี๋ยวถ้ามันรีปุ๊บแล้วเราจะซวยชิบหาย
ช่วยด้วย
<laughs> เฮ้อ แล้วมันเข้ามาอีกแล้วรีบฆ่ามันเลยเธอรีบฆ่ามัน มันออกไม่ได้ไงเรียบร้อยตายแล้วเด็กเคเดี๋ยวเขาลองออกดู
โอ๊ย แล้วคุณไปขึ้นมึงตอนไหนเนี่ยคุณไม่ได้กดขึ้นเลย
ไม่รู้ดิ
อ๋อกูกดพุ่ง
มึงขึ้นกูแล้วมึงก็เข้ามาเฉยเลยอ่ะ
โอ้ยพีบโอดวิ
โอเคไม่เป็นไรได้เราไปตีบอสสโตนกันต่อไหนๆก็ว้ามาพอดีแล้วคือมันไม่ได้ขี่ง่ายขนาดนั้นเลยนะเธอแล้วทำไมเธอขี่เขาได้วะมันต้องกด E ด้วย
นั่นดิแต่เขาไม่ได้กด E เลยนะเขากดแค่ skill แล้วก็กด Q กดพุ่ง
โจมตีมันเธอมันจะตายหาแล้วครึ่งหลอดแล้วแป๊บเดียวเองเขามันเก่งไง
ไหนอะ
จัดการมันจัดการมันไปที่เหลือเธอไหวแล้วเดี๋ยวเขาไม่ช่วยแล้วนะ อุ้ยอย่างตึงอ่ะเล่นคอมโบเป็นด้วยตึงยังครับเฮ้ยลัด เฮ้ยลัด เฮ้ยลัดไม่ได้ ลัด
อีกแก
มาขึ้นมาขึ้นมานั่นแหละครับน้องได้ข่าวว่าน้ำฟ้าได้ดาบใหม่ด้วยเหรอแคมมันเดอร์อะไรก็ไม่รู้อ่ะดาบฟลอเรนติโน
เจ็ดจริงเหรอ
เฮ้ยจริงจริงจริง
ไม่เชื่อหรอก
อ้าวรหัสมึงเนาะรับ quest ด้วยเจ้าตัวกลมเจ้าหนู <laughs> จะขึ้นกูอย่างเดียวเลย
อะไรเนี่ย
ตีเร็วเธอตีเร็วแล้วเธอไปไหนอะเธอหายอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ มันยิงกูแล้ว
เอ้ยเอ้ยไม่ขึ้นเพราะว่า
ทำไมมึงจะขึ้นหลังกูอย่างเดียวเลยวะ มันรี มันอยู่นี่มันอยู่นี่
ตอนที่เขากดคลิกอ่ะ
อ๋อเผลอกดคลิก E
มันไปตี ใช่มันไปกดตรงเธอไงเวลาเธอมาใกล้ๆอะ
skill เดียวปาไป 6,000 นะครับน้องเพราะงี้แหละน้ำฟ้าถึงรักผลคิซึเนะและไม่เคยรักผลอื่นเลย
<laughs> ไม่เคยมีผลที่เขารักของน้ำแข็งไง
เออใช่มันมีผลน้ำแข็งที่เธอรักด้วย
แล้วเธอก็ไม่ให้เขาเล่น
เดี๋ยวตีให้ยิงเรียบร้อยแตกขึ้นมาครับน้องขึ้นมาครับขึ้นตูดพี่มา
ที่เกียจรักให้เขาหรอก เฮ้ยไม่เอาอ่ะ
ตอนนี้นะครับเรากำลังที่จะลักพาตัวน้ำฟ้าไปนะฮะจะลักพาตัวไปที่เกาะต้นไม้ใหญ่เพื่อไปบูชาตอนนี้นะร่างหมาของเขาอะเธอมันใกล้ที่จะหมดแล้วเว้ยถ้าสมมุติเขาแปลงร่างกลับคืนใช่ป่ะเขาจะต้องใช้เวลาอีกสักนิดนึงเว้ยเพื่อชาร์จมันดังนั้นนะเขาจะอยู่ร่างหมาแบบนี้ไปตลอดกาลเลยช่วยเปิดให้
ไปไหนไปไหน
เคลียร์ทางอ้าวหาย
โอ้ยเออเอฟเฟกต์เธอมันบังเขาหมดเลยเขามองไม่เห็นเนี่ย
เป็นไร เป็นไร เป็นไรครับ ร้องอะไรร้องอะไรร้องอะไร
โอ้ย
อ๋อ skill F บอกมันจะกิ้งไว้เธอลองดู
อ๋อ
<laughs> โอ้ยมันใกล้ตายแล้วว่ะเร็วมากเลยดังนั้นเธอตีไปเลยนะเธอตีไปเลยให้เลยโอ้มันอยู่
อะไรเนี่ย
<laughs> มันอยู่ด้านหลังตีมันน้ำฟ้าสู้สู้น้ำฟ้าสู้สู้เธอก็ใช้ skill ด้วย combo เร็ว combo เย้เลเวลขึ้นด้วยเลเวลเท่าไหร่แล้ววะครับ2462ถือว่าเลเวลเยอะอยู่ขึ้นมาครับขึ้นมาเราจะไปหาบอสแม่ใหญ่กันดีกว่าเธอคุณชื่อไหมคุณชื่อไหม
ไม่อะ
เดี๋ยวพอไปก่อนเดี๋ยวเธอก็คุ้นเองอ่ะนะเห็นไหมเห็นกองหน้าปะ
ช้อนเหรอ
<laughs> ลองเดาดู
ช้อน บอกแหละช้อน
<laughs> เพราะว่าได้ตีแน่ได้ตีแน่
ไม่ชอบช้อนชอบช้อน
รับ quest น้องรับ quest น้องกดคลิกได้นะเนี่ยกดคลิกได้อ้าวขี่หลังเขาเมื่อกี้ก็กดคลิกได้อยู่นะไม่รู้ถือว่าไม่ผิดอัน 3เค้กควีนเค้กควีนแล้วก็ขี่ช้อนจุดที่เธอรักมากที่สุดไงเนี่ยตรงเนี้ย
อันไหนอันสองอันสาม เอิดอาด
ไม่เป็นไรเดี๋ยวรีบตีให้ผลคิสเนมันแรง
เออเนี่ยถ้าเธอให้เขาเล่นนะมันก็จะแบบเป็นอะไรที่ดี
แต่เธอยังแปลงร่างไม่ได้เลยนะ
ก็เธอก็ให้เขาเล่นบ่อยๆจนแปลงร่างได้ดิเธอก็พาเขา
เออมีเหตุผลว่ะ
เล่นให้มันแปลง
<laughs>
ทำแปลงร่างได้
เดี๋ยวพาเธอมาเล่นคิซึเนะประมาณ10คลิปเลยปะคิซึเนะ600มาร์ทไหมเธอจัดไปปะ
ปั๊ม
กูคาบแม่งออกข้างนอกเลย
โอ้ย
ตอนนี้เธอกำลัง1-1กับมันอยู่แค่คนเดียวไม่ให้ตายหรอกไม่ให้ตาย
เอา
เอาคาบแม่งออกมาอีกละอะไรวะมันคาบออกมาง่ายจังเลยอ่ะ
เอามันอยู่ไหนอ่ะ
มันอยู่ข้างนอกเดี๋ยวรอแป๊บเดี๋ยวรอมัน respawn เออนั่นแหละรีละตีมันตีมัน
มันสู้ๆนะ มันมาละ
คาบแม่งออกมาอีกแล้วคาบแบบคาบเหมือนหมาโอ้ยไม่นะ
เธอเขาจะตุย
ไม่ให้ตายเดี๋ยวเขาปกป้องเอง เฮ้ยยิง ยิง เย้ มาร์ทขึ้นด้วย
โอ้ยเพิ่งจะได้232
โอ้เสียใจด้วยนะเธอแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขาจะปลดล็อก limit ของเธอนั่นก็คือน่า เธอกลับไปเล่นผลคิซึเนะได้นั่นเองไม่จำเป็นที่จะต้องเล่นผลนี้จนแปลงร่างได้หรอกนะหรือว่าเธออยากจะให้มันแปลงร่างได้เอาไหม
ไม่เอาอะ
กลับไปเล่นคิซึเนะดีกว่าเธอกดเปลี่ยนผลเลยกดไปที่
ทำไมอ่ะ
shop เลยแล้วแต่เธอไงวันนี้ตามใจไงหรือว่าเธออยากจะลองเล่นผลนี้แบบยาวๆหน่อยเพราะว่าเธอไม่มีผลถาวรนะแล้วผลนี้ก็ราคาตั้ง2.7 ล้านไม่เสียดายหน่อยหรอ
อืมไม่ใช่เงินเขานี่เขาไม่ได้หาเองเนาะ
แม่งเอ้ย โอ้ยกูสายใช้ดวงกูหา
<laughs> อ่าเล่นเล่นต่อให้มันแบบว่า300มาไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเธอเปลี่ยนไปเลยแต่ว่าต้องแลกกันนั่นก็คือเธอจะต้องสุ่มผลให้เขาและเธอต้องใช้ดวงทั้งหมดที่เธอมีเธอต้องใช้สูตรเธอต้องคิดสูตรของเธอเอง
มา มา รู้แล้ว
ไหนเธอจะคิดสูตรยังไงขอโชว์สูตรของเธอมันเป็นยังไงในการสุ่มผลครั้งนี้
<laughs>
คิดไม่ออกคิดไม่ออก
มาไหนไหนไหนสุ่มตรงไหนนะ
สุ่มตรงนี้แต่ว่าเธอต้องคิดสูตรในการสุ่มผล นั่นแม่งสุ่มแบบเพียวๆให้กูเลยไม่เห็นจะมีคิดสุ่มโอ้โห
ฮะ
เธอต้องกินผลนี้เข้าไป
กินทำไมอ่ะก็สุ่มให้เธอ
ไม่ต้องกินหรอกแปเธอเปลี่ยนเป็นผลคิซึเนะเลยไปเขารู้ว่าจริงๆแล้วเธอไม่ชอบผลทีเล็กหรอกมันก่ำพอดีแบบเธอมีคิซึเนะแล้วไงไม่น่าให้คิซึเนะเร็วเลยโหอะไรวะ
มันไม่ส มันไม่สนุกอ่ะ
เย่ได้เป็นผลคิซึเนะที่ตัวเองอยากเล่นแล้วอยากมี2หาง 3หางเปล่าไม่เธอก็ต้องมาฟันไงมันจะมีเร็วยิ่งขึ้นลองดู
เย้ ไม่แค่วิ่งไปก็มี
โอ้จำวิธีการเล่นไม่ได้แล้วไหนอะไหนเป็นผลที่รักมากที่สุดอะไหนไหนไหนใช้
แค่วิ่งก็มี
skill ด้วยดีมี skill ก็ใช้น้อง
ก็แหกตาดูดิแหกตาดูดิ
เนี่ยมี2หางแล้วกลายเป็นหมาจิ๋วมี3หางแล้วน่ารักมากน่ารักสุดๆเสียดายนะเธอยังแปลงร่างไม่ได้อะเธอก็ต้องฟาร์มไปเรื่อยๆจนกว่าจะแปลงร่างได้ดังนั้นสู้ๆน้ำฟ้าแต่ว่าจังหวะนี้ก็คือสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์หรือกด
อ๋อ
subscribe ให้ผมกันด้วยนะครับผมสำหรับในครั้งนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนปล่อยให้น้ำฟ้าฟาร์มผลคิซึเนะสุดที่รักของเขาไปดีกว่านะครับผมโอเคไปก่อนแล้วนะฮะแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้า see you again นะจ๊ะบ๊ายบาย